มีการประมาณการว่า Application จำนวน 1 ล้านล้านแอปจะถูกดาวน์โหลดภายในปี 2020 จำนวนผู้ใช้แอปมือถือจะพุ่งขึ้นเกินจำนวนผู้ที่ท่องเว็บไซต์ต่างๆ จำนวนแอปพลิเคชันจะมีมากกว่าเว็บไซต์ รายได้มากกว่า 1 ล้านล้านดอลลาร์จะเกิดขึ้นใน 10 ปีข้างหน้าในตลาดแอปพลิเคชัน นั่นหมายความว่าคนจำนวนมากจะร่ำรวยในอุตสาหกรรมแอปมากกว่าเว็บไซต์ ผมขอยกตัวอย่างบางส่วน WhatsApp มีผู้ใช้งานต่อเดือนมากกว่า 500 ล้านคน และรับส่งข้อความมากกว่า 10,000 ล้านข้อความในแต่ละวัน ในปี 2014 Facebook ซื้อ WhatsApp ในราคา 19,000 ล้านดอลลาร์ นั่นเป็นการควบรวมกิจการขนาดใหญ่ที่สุดในขณะนี้ WeChat ถูกพัฒนาโดย Tencent ในประเทศจีน มีผู้ใช้งานจำนวน 300 ล้านคน โดย 70 ล้านคนอยู่นอกประเทศจีน จากรายงานการเงินของปี 2014 รายได้ของ Tencent มีมูลค่า 2,950 ล้านดอลลาร์ ในไตรมาสแรกของปี 2013 รายได้ของ Facebook มีมูลค่า 1,280 ล้านดอลลาร์ โดยมีผู้ใช้ผ่านโทรศัพท์มือถือจำนวน 1,010 ล้านคนต่อเดือน ในปี 2012 จำนวนหุ้น IPO ของ Facebook พุ่งขึ้นถึงจุดสูงสุดของขนาดมูลค่าตามราคาตลาดที่ 104,000 ล้านดอลลาร์ เพราะอะไรพวกเขาจึงประสบความสำเร็จ เพราะคุณช่วยให้เขาเติบโตโดยการบอกต่อปากต่อปาก ครั้งแรกที่คุณเริ่มได้ยินเกี่ยวกับ Facebook คุณบอกต่อให้กับคนจำนวนกี่คน 10 20 หรือว่า 30 คน แล้ว Twitter หรือ Instagram หรือ Angry Bird ล่ะ ถ้าคุณเป็นเหมือนคนส่วนใหญ่ที่จะทำอะไรแบบนี้ คุณมีประสบการณ์การใช้งานที่ดีเยี่ยมกับผลิตภัณฑ์หรือบริการใหม่ๆ และคุณตัดสินใจบอกต่อเพื่อนๆ แฟนคลับ หรือผู้ติดตามจำนวนมาก ในเชิงตัวเลขสมมุติว่าคุณบอกต่อ 7 คน จากนั้นคน 7 คนต่างตื่นเต้น และเริ่มบอกต่อเพื่อนอีก 7 คน แล้วเพื่อนเหล่านั้นบอกต่อเพื่อนๆของพวกเขา การเติบโตเริ่มจากจุดนั้น 7 คนที่คุณบอกต่อขยายกลายเป็น 49 คน ภายในชั้นที่ 2 ขยายเป็น 343 คน ภายในชั้นที่ 3 ขยายเป็น 2,401 คน ภายในชั้นที่ 4 และภายในชั้นที่ 5 คุณขยายไปถึงจำนวนกว่า 16,807 คน และมันเติบโตขึ้นเรื่อยๆ จากจุดนั้น และนี่คือกรณีที่คุณบอกเพียงแค่ 7 คน ลองนึกภาพเครือข่ายที่คุณสร้างขึ้นครั้งสุดท้าย ที่คุณตื่นเต้นกับผลิตภัณฑ์ใหม่ว่ามันใหญ่ขนาดไหน ไม่น่าเชื่อว่าคุณสร้างธุรกิจให้กับบริษัทเหล่านี้ โดยไม่รู้ตัวในเวลานั้น คุณสร้างเครือข่ายขนาดมหึมา ไวรัสการตลาดแบบบอกต่อได้ทำให้เจ้าของ Facebook Instagram Angry Bird และบริษัทอื่น ๆ ที่คุณรู้จักร่ำรวยมหาศาล ยังมีตัวอย่างอื่น ๆ อีก ในเดือนธันวาคม 2012 เพียงเดือนเดียว Candy Crush มีการดาวน์โหลดกว่า 10 ล้านครั้ง เดือนกรกฎาคม 2013 มีการประมาณการว่าในเวลานั้น Candy Crush มีผู้ใช้งานจำนวน 6.7 ล้านคน และสร้างรายได้ 1,500 ล้านดอลลาร์ต่อปี Clash of Clans และ Hay Day มีรายได้ขั้นต้น 279 ล้านดอลลาร์ มีรายได้ต่อวัน 2.4 ล้านดอลลาร์ ด้วยผู้เล่นจำนวน 8.5 ล้านคนต่อวัน พวกเขาทำรายได้ถึง 900 ล้านดอลลาร์ในปี 2013 เพียงปีเดียว ด้วยปริมาณผู้ใช้กว่า 263 ล้านคน และการดาวน์โหลด 1,700 ล้านครั้ง Rovio รายงานรายได้ 200 ล้านดอลลาร์ และผลกำไร 71 ล้านดอลลาร์ในปี 2012 นั่นทำให้พวกเขาเป็นนกร่าเริงอย่างแท้จริง แต่คุณล่ะ คุณไม่ได้เป็นคนหนึ่งที่จะช่วยบอกต่อหรอกหรือ คุณไม่สงสัยหรือว่ามีกี่คนที่ได้รู้จักบริษัทเหล่านี้ เพราะว่าคุณเป็นคนที่เริ่มต้นเครือข่าย สมควรหรือไม่ที่คุณจะได้รับรายได้จากลูกค้าทุกคนที่คุณพามาให้พวกเขา ลองจินตนาการว่าอะไรจะเกิดขึ้น ถ้าเกมอย่าง Angry Bird จ่ายเงินให้คุณ 50 เซนต์หรือ 1 ดอลลาร์ทุกครั้งที่คนในเครือข่ายของคุณดาวน์โหลดเกม คุณจะทำเงินได้เท่าไหร่จากเกมเพียงเกมเดียวนั้น ดูเหมือนไม่ค่อยยุติธรรมเลยใช่ไหม คุณทำการตลาดและการขายให้บริษัทเหล่านี้ที่สร้างรายได้นับร้อยล้าน และในบางกรณีหลายพันล้านดอลลาร์จากความพยายามของคุณ และคุณไม่ได้รับอะไรตอบแทนเลย เมื่อไม่นานมานี้เราถามตัวเอง2คำถามสำคัญ คำถามแรกเมื่อผมเริ่มต้นเครือข่าย มันจะไปไกลแค่ไหน คำถามที่ 2 ทำไมผมถึงไม่ได้รับเงินจากการสร้างเครือข่ายให้กับบริษัทเหล่านี้ 2คำถามนี้ทำให้เรานอนไม่หลับ และทีแรกมันทำให้เราโกรธ และจากนั้นก็สงสัย และจากนั้นก็ตื่นเต้นเล็กน้อย